คิดแบบเราก็ไม่ผิด คิดแบบเขาก็ไม่ผิด
ความรักกับการเงินน่ะจุดสำคัญคือการสื่อสารสำคัญที่สุดครับ มันมี step หรือเทคนิคการคุยอย่างไร step หนึ่งก็คือแกว่าเราต้องตั้งใจคุยมากกว่าตั้งใจเคลียร์
เพราะว่าตั้งใจเคลียร์หลายครั้งเห็นไหมคะว่ามันไม่เคลียร์
อืม
และการตั้งใจเคลียร์หลาย ๆ ครั้งมันคือการเอาชนะอยู่ในนั้น
ครับ
นะคะ วันนี้เราต้องยอมรับว่าคิดแบบเราก็ไม่ผิด คิดแบบเขาก็ไม่ผิด
อืม
แค่ณวินาทีนี้เราควรจะเอนมาทางใครมากกว่ากัน
สองก็คือเข้าใจไอ้คำว่าเข้าใจเนี่ยก็คือเข้าใจถึงสี่ quadrant เมื่อกี้ครับว่าเขามีลักษณะยังไงเอ่อ nature ความเชื่อเขาเป็นแบบไหนนะครับพอเราเข้าใจแล้วปุ๊บเนี่ยแกว่าสำคัญมากในการคุยเรื่องเงินคือเรื่องอื่นอาจไม่แน่ใจ แต่แกว่าพอเรื่องเงินอ่ะเราต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยเจตนาของการคุยเรื่องนี้คืออะไร ที่เราต้องมาแตะถึงทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยไม่ใช่ระแวงนะแต่เราแค่อยากจะระวังร่วมกันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อันที่สี่เนี่ยเป็นการขมวดปมว่าแล้วอะไรล่ะที่เราสองคนพอจะเป็นจุดร่วมกันได้ซึ่งกันและกัน ส่วนอันที่ห้าก็คือเหมือนกับเป็นการสร้าง commitment นะครับว่าโอเคถ้างั้นในข้อที่สี่เราคุยกันแบบนี้เราเลือกทำสักข้อหนึ่งไหมว่างั้นหลังจากเราจะทำแบบนี้เช่นเราจะเปิดบัญชีร่วมกันนะงั้นปีหน้าทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยครับเราจะมีลูกร่วมกันดังนั้นวันนี้ทำอะไรดีนะอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเอ่อข้อตกลงร่วมกัน หรือว่ามีแผนงานร่วมกันครับ